นี่แหละครับตำรวจ
ตำรวจเร็วตำรวจต้องเร่งต้องเร่งแล้ว
เร็ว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 
จะหนี จะหนี
ไม่คุณลุงยิงเขาไม่ได้นะครับ
ครับขอโทษครับ
ครับคุณตำรวจ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
คนนี้แหละครับคนนี้แหละครับ
เชิญเชิญครับ
พอดี
เชิญคนเลย
คุณลุงมาแจ้งนะครับ แป๊บนึงครับ
ต้องคนตัวเฉยๆครับคนตัวคนตัวถ้าไม่มีอะไรก็ปล่อยมันครับ
คนรถด้วยครับคนรถด้วยครับ
สองคันเลยครับ
เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ แล้วถ้าไม่มีนี่ผมเรียก
ไม่มีก็ตัวใครตัวมันเลยครับ
ดูดิดูดิตีถอยออกไปก่อนดิฟัง
มันอาจจะมีหนังยางก็ได้นะเว้ย
มีไหมครับ
คนนะเมื่อกี้ผมก็พูดอยู่ว่ายินดีที่จะให้คนนะแต่คุณล็อกมือเลยเหรอ
มีป่ะครับ
มันมันเป็นขั้นตอนครับมันมันต้องล็อกมืออยู่แล้ว
มีครับคุณลุง
การคนตัวมีครับคุณลุงคุณลุง
อ่าผมได้รับข่าวมาจากผอเปาครับข้างหน้าครับ
ใช่ครับเนี่ย
เขาแจ้งมา
เขาเป็นบอกเขาเป็นบอกเขาไปบอก
ผมก็เชื่อเขาหมดใจเลยอ่ะ
ใช่เขาแจ้งมา
เอ้ยผมเพิ่งมาผมไม่รู้เรื่อง
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับผอ
ขึ้นมาขึ้นมาผอขึ้นมาครับ
ขึ้นมาครับ
คันนี้
คันนี้ครับ
เรียบครับไม่มีอะไรเลยครับ
เต็มเลยมาคันผมก็ได้ไหม
มาไป
คันนี้ไม่เต็มคันนี้ไม่เต็มนี่คันนี้ไม่เต็มคันนี้ไม่เต็มพี่
ครับ
คันนี้ไม่เต็มคันนี้ไม่เต็ม
ไม่เต็มมานี่มานี่มานี่
รู้จักรู้จักเดอะล็อกเปล่า
อันนี้แหละพี่ที่ผมมาติดต่อเรื่องคอมอ่ะพี่ตูน
ไอตี
ได้ครับ
ย่อมาจากอะไรนะตี
หวยอ้อยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาที่ตีบอกอะไรนะ
ผีอึ่งอ่าง
ผีอึ่งอ่าง
ใช่ผีอึ่งอ่าง
อะไรวะ
คือคือคือความคือทางเนี้ยในประเทศไทยอ่ะ คือยังไม่มีใครอ่ะทำเขาอยากคือพี่พี่คนนั้นเขาชื่อพี่ตูนนะเขาอยากเขาอยากได้ เคสคอมที่ในประเทศไทยไม่มีใครทำได้ก็คือเคสคอมที่สามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟในนั้นอ่ะ พี่ทำได้ไหม
กูกูไปบอกมึงเมื่อไหร่เนี่ยกูจำไม่ได้
เอาจริงเหรอครับ
ไม่ใช่ผมอยากรู้ผมไปบอกมันเมื่อไหร่ผมจำไม่ได้ ผมแค่อยากประกอบคอมใหม่แต่ว่าอยากได้สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti มันยังไม่ออกหรอ
สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti น่าจะ ไม่ไม่มีข่าวลือออกมาเลยครับ
เขาจะเปลี่ยน gen ใหม่แล้วไม่ใช่หรอเขาเป็น gen สี่แล้วไม่หรอ
สี่พันซีรีส์มันอีกนานครับอีกนาน
อีกนานเลยเหรอ
ใช่ถ้าตอนนี้มีแค่สูงสุดคือสามศูนย์เก้าศูนย์ครับ
แสดงว่าแม็กมันหลอกกูเลยเนี่ย
อีกนานอีกนานแปลว่านานขนาดไหนพี่พี่เปา
นานขนาดไหนก็ผมพี่ว่าเป็นน่าจะเป็นปีว่ะ
เป็นปี
ไอ้ตีก็อยู่ไม่ถึงก็เลย
ไม่น้องน้องใช้ตับตัวสีแดงก็สบายแล้ว
ครับผม
แล้วก็คือประกอบไปก่อนไม่ได้หรอแล้วค่อยไปเปลี่ยนการ์ดจอทีเดียวอ่ะพี่ตูน
ไม่คือตอนนี้กูเพิ่งประกอบเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นสามศูนย์แปดศูนย์ใช่ป่ะแล้วไอ้แม็กมันบอกว่ามีสามศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็เลยเออคิดว่า
แต่ไม่พอลงรถไป
ไอ้สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti แล้วก็เลยอยากอยากอยากใส่ก็เลยถามเอสมันก่อน
อ๋อ
ร้านนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตีกระเป๋าอะไร
สามศูนย์สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ไม่มีครับยังไม่มีผลิตเลยครับ
หกหกเจ็ดลงมา
มึงบอกใครเนี่ย
ใครนั่งอยู่ในรถล่ะ
แต่ถ้าพี่จะเลี้ยงปลาจริงๆอ่ะทำได้นะพี่
งานใหญ่เลยครับ
ช็อตเหรอ
มันมันจะมีน้ำเนี่ยพี่อ่าพี่เปาคือมันผมไปดูคลิปหนึ่งใช่ป่ะมันจะมีน้ำครึ่งหนึ่ง
อ่า
เป็นน้ำคอมอ่ะพี่แล้วก็ข้างบนอ่ะเป็นน้ำธรรมดาแล้วก็เลี้ยงปลา
อ่าอ่าฮะเรื่องใหญ่เนี่ย
ยากไหมพี่
เลี้ยงปลาในเคสเนี่ยเหรอ
ใช่มันมีฝรั่งทำอ่ะ
แล้วทั้งหมดมันเป็นน้ำปลาหรือเป็นน้ำจริง
ที่จริงแล้วไอ้ที่เราเห็นคอมในน้ำมันเป็น mineral oil นะครับมันเป็นแบบน้ำมันมันเป็นน้ำมันนะครับ
ก็นั่นแหละที่เอสบอกถึงว่าเขาแบ่งครึ่งเป็นสองสองส่วนเนี่ยข้างล่างเป็นน้ำมันข้างบนเป็นน้ำเลี้ยงปลาอย่าง
คือมันมันทำเพื่อโชว์ได้ครับแต่ว่าทำเพื่อใช้งานจริงผมว่ายากใช่ครับยากพอสมควรเลยครับ
แต่อยากได้แบบปลาวานอย่างเงี้ยได้ไหมพอเป็นไปได้ไหมแบบปลาวานอย่างเงี้ยลูกปลาวานก็ได้
ถ้าปลาวานต้องปลาวานชุบแป้งทอดนะ
ขึ้นมาครับ
อยู่กับความเป็นจริงหน่อยฮะ
อยู่กับผมอะ
นี่บอกนี่บอกอะไรจะด่ากูเหรอ
เออ
อยู่กับอยู่กับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อ๋อได้ครับผม
ทำไมครับ
ไม่รู้ว่ากูอยากพูดเฉยๆดูจากโฆษณามา
สามศูนย์แปดศูนย์ก็แรงอยู่แล้วครับ
คือคือคือถ้าเอาสองศูนย์แปดศูนย์ Ti ไปแลกไป turn อ่ะกับสามศูนย์แปดศูนย์มาเนี่ยเพิ่มเงินเท่าไหร่ครับพอจะรู้ป่ะ
อะไรนะ
ร้านร้านทั่วไปอ่ะ
อ๋อถ้ามา turn กับกูไม่ต้องเพิ่มเลย
ใช่เหรอ
เออกูขอสองศูนย์แปดศูนย์เฟี้ยงใส่หัวมึงแล้วมึงก็เอาไปได้เลย
อุ้ย
เอาดิจะใส่หมวกกันน็อกนะ
มาเลยมาเลย
มาดิมาดิ
มึงก็เดี๋ยวก็ขอน็อกมึงกับลูกปืนกูไหนคมกัน
ไหนบอกสามศูนย์แปดศูนย์อ่ะ
เอ้ากูบอกว่าเคลี้ยงแต่กูไม่ได้บอกว่าจะทำแค่อย่างเดียวดิ
เออ
สวัสดีครับคุณลุงโตโน่
สวัสดีครับ
ครับคือผมอันนี้ครับอยากจะลองเสนอว่าอุ้มใครสักคนก็ได้ได้ไหมครับแบบใครแบบใครที่ไหนก็ได้
เดี๋ยวไว้ผมไปอุดหนุนครับจะไปไก่แม็กอยู่
ได้ไหม
อ๋อพูดแบบนั้นน่ะเหรอ
ครับ
ยืนตำรวจให้หน่อยครับเพราะว่าจะจะแบบบ้านนะครับ
อ๋ออ๋อได้ได้อันนั้นได้เลยงานนั้นง่าย
แบบใครก็ได้ครับแบบยืนตำรวจให้
แต่เก้าเก้าศูนย์ก็ได้
ไม่ จับพวกผมอะครับ
ได้ไม่มีปัญหาเลยอันนั้นอ่ะ
ก็มันก็
แต่เริ่มตอนไหนอ่ะ
ครับจะขอเวลายี่สิบนาทีได้ไหมครับ
กี่นาทีนะ
เท่าไหร่อะ ประประมาณสิบยี่สิบนาทีได้ไหมครับ
ได้นะยี่สิบนาทีอะได้ไม่มีปัญหา
สิบนาทีอ๋อโอเคครับ
แต่แต่
ประมาณคิดคิด
จะเริ่มตอนไหนอะ
อ่ะอ่ะ สภาครับคิดเท่าไหร่ครับบอกราคาก่อนได้หรือเปล่า
ประมาณ
อ่าฮะ
สี่หมื่น
ได้อ่ะ
สี่หมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวจะดึงให้ยาวๆเลยผมมีแผนดึงเรื่อย
สมมติผม อ่าแล้วถ้าสมมติผมแบบผมได้ตัวเสาร์อาทิตย์มาแล้วผมสามารถไปเปลี่ยนกับลุงได้ไหมครับ
ๆโอ้ยากเลย
เปลี่ยนให้ลุงอุ้มต่อ
อย่างนั้นยากมากกว่าจะเทรดรถผมก็โดนจับไปแล้วอะ
อ๋อ คือแบบสามารถแบบดึงทั้งสอนอได้ไหมครับแบบไม่ใช่คนสองคนอ่ะ
ทั้งสองสอนอพูดได้ยากมากเพราะว่าถ้าเคสสามสี่อ่ะไม่รู้ว่าตำรวจจะไล่ขนาดไหน
ทุกระดับเข้าใจ
แต่ผมมองว่าน่าจะไล่เพราะว่าเขาเขารู้ว่าผมไม่มีบ้านเขาต้องช่วยเคสนี้ก่อน
อ๋อโอเคครับ
ถ้าผมเริ่มลากเลยอะนะแบบเคสแรกเลยอะคุณก็ยังมีเวลาในการเล่นกันอยู่
อ๋อครับ
ขอให้มึงพลาดโดนเสาร์อาทิตย์เถอะไอ้สัส
ผมผมปรึกษาคนในแก๊งนึงครับ
ได้ได้ ขอให้มึงพลาดโดนเสาร์อาทิตย์เถอะกูลากเสร็จเสาร์อาทิตย์อุ้มมึงนี่มันเลยเหี้ย
พี่เสร็จต้องไปดูหลังงานก่อนนะครับผมว่าเมื่อกี้ผ่านครับพี่
แล้วไหนผมจะได้เข้าห้องหลังเลย
แล้ว
<laughs> ก็เดี๋ยวผมต้องไปคำนวณราคาดูอะไรก่อนนะครับพี่ ใช่ครับแต่ว่าแต่คุยคุยคุยได้เสมอฮะไม่มีปัญหาอะไรฮะ
เดี๋ยวไว้ชัวร์ในแม็กไปที่ร้าน
ได้เลยครับ
อันนี้รุ่นอันนี้พี่เปาอันนี้รุ่นอันนี้รุ่นรุ่นพี่ผมครับเป็นบอสใหญ่บอสใหญ่
ครับ ครับ พี่ตูนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับครับ
อ๋อได้ครับยินดีรู้จักครับผมเปาครับพี่
เป่าบุญจินป่ะ
บอส
เอ่อ ใช่ก็ได้ครับพี่ผมเป็นได้ทุกอย่างครับพี่พี่อยากให้ผมเป็นยังไงก็ได้หมดนะครับผมผมชินแล้วฮะ
ไม่ ที่บอกที่ ที่บอกว่าใหญ่นี่ไข่นะที่บอกว่าใหญ่พี่ใหญ่
ไอ้ตีทำไมมึงมีปัญหาไข่ทั้งวันเลยวะ
พี่เนี่ยทำไมมีปัญหากับไข่
แล้วทำไมต้องมาอยู่ตรงป้ายขุดไข่อะไรตรงนี้ด้วยเนี่ย
เอาง่ายๆว่าพี่ตูนในโลกเนี่ยก็เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมอ่ะถ้าพี่
ขุดปูน
อ่า
หาหาที่ iHAVE ไม่ได้ก็ไม่มีที่ไหนหาได้แล้วพี่
ใช่ จริง
โอ้ยกูว่าไปเกิน
บนโลกมนุษย์เนี่ยเหรอ
I have ซี พียู only one เท่านั้น
ใช่ ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยพี่
ดิวดิวกับโรงงาน NVIDIA ดิวกับโรงงาน เอ เอ็มดี
อ่าเข้าใจเข้าใจเออ
ไอ้ตี
ดิว
พอ พอพูดอย่างนี้พอพูดอย่างนี้กูก็นึกออกเลยว่าเหมือนกับ เหมือนกับไส้เลื่อนเนี่ยหาบนโลกใบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วถ้าไม่ใช่ไอ้ตีอ่ะ
ใช่
ไอ้ตีเป็นไส้เลื่อนเหรอ
เหมือนกันเลย
ใช่มันเป็นไส้เลื่อน
ไม่ใช่ไม่ได้เป็น
โอ้โห
พี่ตูนเหรอ พี่ตูนเอสคา
นี่ดูไว้ I have ซี พี ยู ผมรู้คุณก็ใช้
ใช้อะไร
เป็นไง I have ไง
พี่ผมเองพี่ชายพี่ชาย
หรือใช้แป้งเย็นตางูอะ
แล้วพี่ตูนพี่ตูนมีสเปคที่ประกอบปีที่แล้วป่ะครับ
ไม่ใช่ตำรวจ
มันเป็นสามศูนย์แปดศูนย์ผมไม่แน่ใจ
พี่
ต้อง
ขอ
ตูนเขาไม่
ดูแบบ
ขอซื้อขอขอขอซื้อต่อได้ปะขอซื้อต่อได้ปะขอซื้อต่อได้
เขาเขาไม่รู้เรื่องคอมพี่
ไม่ไม่
ปะ
ต้องดูรุ่นอื่น
คือตอนนี้ลูก
ขอ
ด้วยครับ
ตอนนี้ลูกกูมันไม่ไม่ผมจะทำใหม่เลยเพราะว่าลูกผมมันจะใช้แล้วไงผมก็เลยอยากได้ใหม่
ยึดไปแล้วโอเค
อ๋อ
ยึดยึดพี่ยึด
โอเคโอเค
ได้ครับได้ ก็ทำได้ครับประมาณนั่นแหละประมาณอย่างที่ผมราคาที่ผมบอกไปแหละครับมันก็สุดประมาณนั้นแหละสุดกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วครับแพง
ทำไมอะ
มันสุดกว่านี้มันมันยาก
ไททัน X ใช่ไหมมันจะ
ไม่ผมผมชอบแบบซื้อแพงแสดงพลังอะไรอย่างงี้ไง
โอ้ไม่ ได้เลยครับผมได้เลยครับ
ถ้าคุณยังไม่ตีไม่แรง
ใช้ได้ปะใช้ได้ปะอันนี้อันนี้
ใช้ได้พี่ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ปะ
พี่เปาแพงที่สุดตอนเนี้ย
พลังอะ
เท่าไหร่อะพี่
เพิ่งเพิ่งมีเพิ่งมีคนพูดผมคนแรกก็ก็พี่เนี่ยครับผม
ตอนเนี้ยแพงที่สุดเท่าไหร่พี่เปา
อะไรนะ
ที่พี่ทำมา
ยังไง
แพงที่สุดนะครับที่พี่ทำมา
แพงที่สุด
ที่ประกอบ
แพงที่สุดแบบถ้าไม่ได้แพงสวยแพงเอาเอาไปทำงานอะนะหกหกหกแสนกว่าครับ
เฮ้ย
สบาย
น้อยไปป่ะ
ครับ
น้อยจัด
อะไรนะครับ
ถ้าเอาไปทำงานอะไรครับ
เอาไปเอาตอนนั้นตอนนั้นเอาไปทำเอ่อขุดเหรียญขุดเหรียญเชียร์ครับ
อืม
ครับไปทำงาน
แต่พี่ไม่ต้องใช้พี่เอามาเล่นเกมพี่ร้าน
ถ้าพี่เอาไปเล่นเกมถ้าพี่เอาไปเล่นเกมก็ประมาณสามสามแสนนะครับถ้าเราสุดแบบสุดทุกอย่างฮะ
การ์ดจอสักห้าตัว
โอ้
ได้ไหมพี่พี่พี่กลับมาก่อน
สวัสดีครับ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 
พี่พี่ตูต้องจัดการ์ดจอห้าตัว
ตีตีเห็นเห็นลุงแม็กทักคนดูตอนเข้า stream ยัง
ทำไมอ่ะ
การต่อห้าตัวน้อยไปวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยครับ
สักสิบใช่กันสักสิบ
ล้อเลียนพี่ขิงล้อเลียนนะพี่พี่ขิงล้อเลียน
โอ้ยกูไปยืนดูบุหรี่แล้ว
เอาเรื่องนี้ก่อนสิบตัวได้เปล่า
อะไรนะ
สิบตัวไปเล่นเกม
ไม่กูอยากได้ธรรมดาแหละมึงก็พูดอะไรเวอร์เลยกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
คือเอาจริงๆแล้วครับสามศูนย์เก้าศูนย์อะครับมันสามารถที่จะ เอส แอล ไอ ใส่สองตัวได้ครับพี่ตูน
ผมไม่รู้จัก เอส แอล ไอ ครับ
เอ่อใส่สองตัวทำงานพร้อมกันครับช่วยกันแต่ว่ามันจะไม่ได้เห็นผลในการใช้งานจริงสักเท่าไหร่ครับ
ครบทำไมต้องครบด้วย
อย่างเงี้ยสมมติว่าสมมติประกอบสามสมมติว่าประกอบสามแสนนี้ไป
ครับ
อาจจะเป็นแบบกลางปีหน้าสามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยถูกปะ
ได้เลยพี่
ถูกครับถูกครับแต่สามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ ยังไม่มีแผนนะครับยังไม่มี plan ออกมา
คืออย่างงี้พี่ถ้าพี่ซื้อสามศูนย์เก้าศูนย์ใช่ป่ะผมมองว่าสมมติถ้าพี่รอ ที ไอ มาใช่ไหมพี่ก็เปลี่ยนแค่ ที ไอ ครับแล้วพี่ก็เอาการ์ดจอเก่าไปใส่เครื่องหนึ่งก็ได้พี่
ใช่ครับ
ไอไอเอสรับไปตีเข้ามาหน่อยเดี๋ยวมันบอกว่า whitelist มันก็หลุดเหมือนกันวะ
ได้ได้พี่ได้
มันอยู่ใน ที เอส อ่ะ
ได้พี่ได้ได้
ร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
ร้านผมอยู่รามอินทราครับ
เดี๋ยวไว้ผมไปกับไอ้แม็กมันก็จะประกอบใหม่เหมือนกันผมเพิ่งคุยกันเพิ่งคุยกันว่าเป็นสามศูนย์เก้าศูนย์ ที ไอ เลยนะเพิ่งรู้ไม่ได้ออกไม่มี
มันมันยังไม่ออกครับผมมันยังไม่ออกตอนนี้สุดแค่สามศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ไม่ใช่พี่ไอ้นี่ whitelist หลุด
ถ้าพี่ตูจะถามเรื่อง
whitelist เขาหลุดครับ whitelist เขาหลุดเขาไม่ได้มาสอบเขาไม่ได้มาเพิ่งมาเล่น whitelist เขาหลุดเขามาเล่นตั้งนานแล้ว whitelist เขาหลุดเฉย
มันออกใหม่กูอยากได้อะไรที่มันใหม่ไงตอนนั้นกูซื้อศูนย์แปดศูนย์เพราะมันเพิ่งออกใช่ไหมแล้วมันมีสามศูนย์เก้าศูนย์ก็เลยคิดว่ามันใกล้กันเกินไปก็เลยยังไม่ได้ซื้อแล้วเมื่อไม่กี่วัน
เล่นนานแล้วเคยมีแล้ว
เก้าศูนย์ ที ไอ มันออกแล้วไงกูก็เลยมาถามเอสเพราะว่าเห็นเอสมันโฆษณา iHAVECPU อยู่ไงแค่นั้นแหละ ทั้งหมดที่กูถามเนี่ย
ยังไม่มีครับยังไม่มีออกครับถ้าถ้าจะรอสามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ผมว่ารอซีรีส์สี่เลยดีกว่าสี่พันซีรีส์
ใช่พี่
งั้นไม่รอไม่รอเดี๋ยวเดี๋ยวรอนัดแม็กเดี๋ยวผมไปหาที่ร้าน
อ่าได้ครับมาคุยกันก็ได้ครับ
เตรียมคนไว้เยอะเลยครับ
ฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ทำทำอะไรครับผม
เขาจะท้าต่อยครับ
ผมไป ไปปล้นครับ
ถ้าปล้นถ้าปล้นมาปล้นที่นครนายกก็ได้ครับของเยอะๆกว่าครับผมรามอินทราไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ
ใช่ ได้ไม่ค่อยเยอะนะเอาทีไอ
อ่า
ไม่เป็นไรกูปล้นแค่หนังยางมาให้มึงกูก็ดีใจได้ตี
เออพี่
ปวดหัวว่าแบบคุยแบบวันนี้แบบวันที่ปวดหัว
ไอไอตีเข้ามายังอ่ะ
ยังพี่เดี๋ยวรอไอ้นี่ให้ให้ไอ้ไอ้นี่อยู่ให้พี่โนให้พี่โนให้พี่โนพี่ให้พี่โนสั่งพี่โนอีกทีนึง
เรื่องคอมอ่ะมันลึกลับซับซ้อน พี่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 ชอบอะไร
ไอตีไอโนมันอยู่ไหนอะจะให้ไปหาไอไอตีในทีเอสหน่อยเด็
บอกแล้วพี่บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
โอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่พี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 ่ชอบอะไรน้องถามว่าพี่ชอบอะไรคือ
ชอบทุกอย่างยกเว้นมึงอ่ะ
ไม่ ไม่พี่พี่ต้องมีสิ่งที่พี่ชอบ พี่ชอบ อาร์ สามสอง ใช่ไหม อาร์ สามสี่ ใช่ไหมพี่พี่ต้องจ้างคนไทยทำเคส
พี่ผมผมทำเคสเป็น อาร์ สามสี่
ใช่พี่ทำได้นะ
ใช่
โคตรเท่พี่
โคตรเท่
จริง
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
แล้วเวลาวางอยู่บนโต๊ะมันจะสวย
ขับได้เลย
โอ้ยขับได้เลยพี่พี่ต้องขับเลย
มี blow off เนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
เวลาเปิดเครื่องใช่ป่ะมันจะ
แบบเหยียบคันเร่งได้อ่ะเพราะงั้นพี่เหยียบคันเร่งอ่ะ
เหยียบหน้ามึงได้ปะ
ใช่ อันนี้จริงอันดับสี่พี่เอาเปล่า
ถ้าคอมมันมันมันขึ้นความร้อนเมื่อไหร่พี่ไฟมันออกจากท่อด้วย
น้องอยากทำเอสพันอยู่เลย
ว่ายากแล้ว
ถ้าถ้าเป็นรถจะพอได้ครับถ้าเป็นรถอ่ะถ้าถ้าเป็นรถขนาดประมาณแบบประมาณรถน้องน้องเออรถเด็กเล่นอ่ะได้
อ่ามีฟังก์ชันไหมพี่แบบรถพวกนี้มันมีฟังก์ชันปะ
ฟังก์ชันคือยังไงข้างในต้องเป็น
ฟังก์ชันอ่าอ่าข้างในเป็นคอมจริงแต่คือการรถจะทำอะไรกับมันการเล่นกับอะไรกับมันลูกเล่นอ่ะมีไหมทำได้ไหม
คอมดิ ไม่ไม่
แล้วมันจะสวย
เปิดไฟหน้าเปิดไฟหน้าอะไรเงี้ย
ได้ก็ไปรูปเล่นอะไรเงี้ยได้อยู่มั้งไปรูปรูปคำคำได้อยู่
ได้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 ทำมาทำได้
เล่นได้แค่นั้นแหละ
แต่มัน
มึงจะไปนั่งคว้าวันนั้นก็ได้ตีที่มึงชอบ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะอาร์สี่อ่ะพี่ชอบอยู่แล้วรถพวกเนี้ย
อย่างนั้นคือมันต้องสั่งทำขึ้นมาใหม่หรอหน้าตาเป็นไงส่งให้ผมดูหน่อยได้ปะ
มันต้องใช้เวลาด้วยครับและยังไม่มีใครทำ
ใครทำใช่
เพราะส่วนใหญ่ที่เห็นคือ
พี่เป็นคนแรกในประเทศไทยใช่แลมโบที่เห็นแลมโบ
ใช่แลมโบผมเห็นแลมโบ
โบมี
ส่งส่งส่งแลมโบให้ก็ดูก็ได้นะพี่
ไอ้อันนั้นเคยเห็นอยู่ไอ้คนที่มันทำเคสไปประกวด
เออนั่นแหละนั่นแหละประกวดนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้จักรพรรดินะครับ
น่าจะที่อยู่ต่างจังหวัดนะ
ใช่ครับใช่ครับ ทำได้ทำได้
แล้วคือเราก็ต้องให้เราก็ต้องให้คนนี้เหรอทำ
อ๋อเปล่าครับทีมผมทำดิครับ
เช
ผมทำได้เหมือนกัน
อันนี้เป็นยังไงเป็นเป็นเป็นคาร์บอนไหมหรือเป็นไฟเบอร์เป็นยังไงครับเป็น
ก็เป็นงาน custom ผมมองว่าหลักๆ แล้วที่ผมเคยทำมันคือมันต้องมันก็ต้องเป็น part คาร์บอนด้วยแล้วก็เอ่อใช้เครื่องพิมพ์สามมิติด้วยครับ
โดนละโดนละเขาเริ่มสนละ
ใช่
ก็เหมือนของที่เขาทำนะผมเคยดูคลิปอยู่
ใช่ครับเพราะว่าคลิปส่วนมากที่เขาทำก็คือใช้ใช้เอ่อเครื่องพิมพ์สามมิติทำครับ
นั่งหลังไม่ต้องลงมา
แล้วกูนั่งไหนเนี่ยกูจำไม่ได้อะ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง เชี่ยนึกท่าแล้วเจ๋งอะ อาร์ สามสี่ เคส อาร์ สามสี่ คนแรกในประเทศ
เออแล้วทำไมผมไม่ทำวะ
เออ
โอ้ยอย่าเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วของเราสวยแล้ว
จริงน้องยังงงเลยพี่ไม่ทำวะ
พอแล้วของเราโอเคแล้วเอส
เดี๋ยวทำ
เครื่องใหม่ไงพี่
ของนั้นดีกว่า
ฮะ
เครื่องใหม่ไง
ไม่เอาเดี๋ยวก็มีคนมาถามกูในแชทอีก
คอมพิวเตอร์เมื่อไหร่จะเสร็จครับ
เดี๋ยวต่อไปก็จะคอมพี่ตูนเมื่อไหร่จะเสร็จครับ
ทำไมมันมันนานมากเลยเหรอ
ถ้าใช้เวลาก็ ถ้าถ้ามันง่าย ๆ ก็ไม่นานหรอกครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ
ไม่ เคสสามสี่อ่ะพี่นานไหมอ่ะ
นาน
ประมาณประมาณได้ไหม
เป็นเดือนหลักเดือนแน่นอน
หลักสามเดือนขึ้น
เพราะว่าต้องเอา
สามเดือน
ต้องเอาคนมาช่วยเยอะพอสมควร
ใครอ่ะ
แพงไหมพี่เคสตัวหนึ่ง
เดี๋ยวว่าผมหาคนมาช่วยได้นะ
ฮะ
เดี๋ยวผมหา
มันจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ผมต้องหาคนเฉพาะทางมาช่วยครับ
เออ
คนที่ทำเรื่องเคสอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันแพงไหมพี่เคสหนึ่งอะครับ
น่าจะหลักแสนอยู่อะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ น่าจะนะ
หมายถึงไอ้เคสเปล่าๆมัน
เฉพาะเคสเปล่าๆใช่เพราะมันเป็นงานแบบ custom made ทั้งหมดอะครับ
เฉดูดิ
ไม่แต่ปัญปัญหาอย่างเดียวคือไอ้โต๊ะคอมกูเนี่ยเอา อาร์ สามสี่ มาตั้งไว้ตรงไหนวะ
ไม่เดี๋ยวซื้อโต๊ะคอมใหม่พี่
นั่นแหละนั่นแหละมันมีโต๊ะคอมสวยๆแบบที่เห็นเคสพวกนี้วางไหม
ไม่ยาก
ไม่ยาก
พี่ซื้อพี่ซื้อบ้านใหม่หนึ่งหลังแล้วเอามาวางคอมจบ
พี่ตูนถ้าพี่ตูนจะเอาจบจริง ๆ นะ
อ่าฮะ
ผมเคยเห็นของไอ้ไม่ใช่ผมเคยเห็นหรอกผมสั่งได้ที่เขาไปที่เป็นของ Acer ที่เป็น Predator ที่เป็นแบบเป็นแบบโค้งๆนอนวางสามจอเลยครับ ที่เป็นเครื่องเล่นเลย
อ่าเคยเห็นอยู่เคยเห็น
อ่าที่มันจะนอนนอนนะครับประมาณห้าแสน
อ่า
อันนั้นแหละ แต่ผมไม่แน่ใจว่าลงเครื่องหรือเปล่า แต่ก็มี demo ให้นั่งลองเล่นได้ครับ
อ่าเคยเห็นมาโชว์ที่พารากอนอยู่
ใช่ใช่นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ้าวหมอเปาเข้าร่วมด้วยเหรอเนี่ย
เปล่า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 ครับผมปาไปคุยกับเขาเรื่อง โอ ซี เฉยครับ
โทษหนักนะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ไม่เกี่ยวครับเขาร่วมเลยครับ
เขาร่วมเขาร่วมเขาร่วม
จ้างเอาปืนจี้ผมไม่มาเนี่ยครับ
โอ้ย
เข้าร่วมคืออะไรนี่เราทำผิดกฎหมายอยู่เนี่ย
ไอ้
ใช่
ไอ้ตี
หมอเปาต้องโดนค่าปรับหนักๆนะเนี่ย
อ้าว
อันนี้คือทำ
บอลเลขอะไรครับบอลเลขอะไร
เป็น เป็นผอ
อันนี้คือทำอะไรกันอยู่
หกสามหกสามหกสาม
อันนี้เราทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ดูดิเห็นปะก็คือต้องส่งปูนให้เขาอ่ะ
เอ้ย
ทำมีในตัวมีอยู่ยี่สิบกว่า โอ้ย เชี่ย
สนุกดีครับเล่นแบบว่าพูดคุยเฮฮากัน
โอเค
ชิวๆว่างๆ ตีมขับรถเที่ยอะไรมึงเนี่ย
ไม่แล้วเราจะดิดตำรวจไปด้วยคุณเรื่องคอมไปด้วยเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็คุยต่อเลยคุยชิวๆเลย
โอเคได้
พี่แม็กน่าจะเอาธรรมดาป่ะพี่ตูน
เพราะถ้ามีสามสี่มันน่าจะชอบแหละ
เนี่ยแต่ตอนเนี้ยผมผมแบบ ผมยังไอ้นี่อยู่เลยอ่ะผมไกตีไม่ได้เสื้อพี่ ตี
ก็เนี่ยเสื้อแรกเอา
เอ้าจริงดิ
เสื้อแรกกับเคสสามสี่
ไม่ได้ไม่ทัน พี่แม็กลืม
ให้ได้
แล้วพี่
พี่แม็กลืม ก็พี่แม็กลืมขนาดพี่โนยังไม่ได้เลย
อุ้ย
ใครตายวะน่ะ
ไม่มีพี่รอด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 
ไม่กูเห็นใครบินออกไปคนหนึ่งอะ
ไม่มีไม่มี
พอพอ
ไม่มีไม่มีไม่มี พอมาตาย พอมาตาย ลุงมันเหินยังไงอะตรงเนี้ยไม่อยากเหินเป็นอย่างลุงอะ
เดี๋ยวเอาปืนยิงยางให้ไอ้สัตว์เนี่ยกูต้องไปคุยกันในคุกใช่ไหมเนี่ย พี่ตีขับดีๆดิเฮีย
ไม่ขายปูนก็ผิดกฎหมายหรอ
ผิดพี่ จกปูนไง
อืม
ขอบคุณร้อยบิดด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง
ไอ้ตีมึงขับงี้มึงลงมาให้กูขับดีกว่ามั้ง
เออมึงลงได้เดี๋ยวมึงลงได้มึงลงได้
อย่าเลยอย่าอย่าอย่า รับรองระเบิดแน่นอนเลย ไอ้ตีกำลังโหลดอยู่
แต่ผมเสียดายนะ น่าจะทำมาสามสี่พี่ ผมไม่รู้ไงว่ามันทำได้อะ
ไม่ ปัญหา
มันทำได้
ไม่ปัญหาตรงนี้นะในปัญหาของกูคือเราไม่รู้ว่าหน้าตามันจะออกเป็นไงเขาไม่มีให้ดูว่ามันต้องทำใหม่ แล้วแสนกว่าบาทถ้าไม่สวยเนี่ยเราก็ cancel กันลำบากแล้วนึกออกปะ
ใช่ใช่พี่
คือกูแม่ง
เขาทำดี
กูชอบอะไรแบบเป๊ะๆไงคือดีดีดีมึงดีกูไม่เหมือนกันนะเว้ยตี
คือพี่ต้องการให้มันให้มันสมจริงที่สุดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แต่พี่เข้าใจไหมว่างานพวกนี้มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ทำอ่ะเข้าใจปะ
อ่าเข้าใจ
เออมันต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญจริงๆ
ไม่แต่คนที่ทำพวกนี้มันต้องรู้เรื่องรถด้วยไงมันต้องแบบรู้สรีระเส้นสายอะไรของรถ
ไม่ยากของพวกนี้ไม่ยากลงก่อนทำรถ โอเคที่ซ่อมไม่มีลุงมีที่ซ่อมปะครับ
มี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 
ครับเลย
เล็ก
เลขหกหกเจ็ด มัน มันคือเขาเขาเรียกขั้นถึงเขาเขาเข้าใจในรายละเอียดถึงขั้นแบบแลมโบเขายังทำเก็บรายละเอียดเนี้ยบแบบเอาง่ายๆ
คนนี้เหรอคนนี้เป็นคนทำหมอแลมโบอ่ะ
ไม่ทีมงานทีมงานอ่ะทีมงานเขาก็ต้องเรียนพวกนี้มาหมดอ่ะพี่
ขอดูหน่อยได้ป่ะแลมโบอ่ะ
เออพี่ต้องไปขอเขาอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปรับเขาก็ได้เขาตายอยู่
พี่ตูนครับไอไอชุดแต่งโมโนลิซ่าเนี่ยพี่มันแท้ป่ะพี่พี่พี่เช็คให้ผมได้ป่ะ
ไม่น่าแท้นะมันเป็นของศูนย์อ่ะ
เอาเหรอ
ไอ้ยมันเป็นของที่ศูนย์เขาเพิ่มตังค์เอาที่ศูนย์อ่ะ
อ๋อ
ก็ดูของแท้แม่งที่ไปเช็คอะแสนกว่าบาทนะ
อ๋อใช่ใช่พี่แสนแสนสอง
ไม่แต่อันนี้ต่อเขาเหลือสี่หมื่นด้วย
อ๋อเหรองั้นก็แสดงว่าน่าใช่พี่ใช่
ไม่น่าแท้หรอกแต่ดูจากงานมันก็เหมือนเหมือนกันเลยนะ
เอาเหรอ ผมควรซื้อแท้หรือว่าซื้อซื้อแบบเทียบดีพี่
ยิงแท้มันก็ คือถ้าชอบในของแท้มันก็ดีอ่ะ
อืม
แต่กูว่าไม่แท้ดีกว่า
พอพอพอ
ไม่มันมันมันติดอะไรง่ายมากเลยนะขนาดรถมันสูงสูงอย่างนั้นอะ ลงเนินอะไรเงี้ยชอบติด
เนี่ยครับตลอเอาไปเลยครับข่มขู่กดขี่ข่มขู่ด้วย
ใช่ครับ
ให้จบปูน
ใช่เขาให้ผมจกปูนให้ผมก็ยังงงอยู่ว่าเขาคิดอะไรของเขา
ตลอดตลอดวันนี้ครับตลอดยิงใกล้ๆหน่อยครับตลอดยิงใกล้ๆหน่อยครับตลอดใกล้ๆครับ
โอ้ โหไอไอไอ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
อ่าอันนี้คนเขาส่งเขาเขากิฟมาให้พวกผมด้วยครับ
ใช่ครับเขากิฟมาครับอันนี้เอาคืนเขาบอกถ้าถ้าพวกมึงไม่รับไปมึงตาย
ผมอยู่ตลอดนะมีอะไรให้ช่วยบอกได้นะครับ
อ่าได้เลยได้เลยแอม
ตำรวจก็เห็น
ครับผมมาโหร้านโอ้ขาย
ตำรวจก็เห็น
ตำรวจเห็นไหมครับเป็นพยานได้ปะ
ผมไม่ผมไม่ได้อยู่กับใครอยู่
ไม่มันมีคนที่ไล่อยู่คนนึงอะครับ
อ๋อเปาจกปูนเหรอ
ใช่ครับ
ผมไล่เมื่อกี้ครับ
ไม่เราจับได้แต่ว่าคือหน่วยงานมันโดนโทษคูณสอง
ใช่ใช่ถามถามไอ้นี่ก็ได้ครับเนี่ยคน
ก็เจ็ดปีสี่เดือนสิบห้าวัน
เขาเป็นประชาชนใหม่
ผมเห็นผมเห็น
สอง
ผมเห็นตอนขับรถอยู่เขาก็โดดลงทางด่วนแล้วก็ตาย
ใช่ใช่ใช่
เขาไล่เข็มขัดเขาไล่เข็มขัดครับ
นั่นแหละมันเป็นเป็นหมอเขาต้องโดนคูณสองอะลาโก้
กดกดเรียกหมอ
ใช่ใช่ใช่ต้อง
ปูนถุงนึงสมมติปูนถุงนึงห้าร้อยก็เป็นพันหนึ่ง
ใช่
จำคุกสิบนาทีก็เป็นยี่สิบ
ใช่ครับ
เอ็นดูไป
แล้วข่มขู่ด้วยล่ะครับ
นี่เขาข่มขู่ด้วยเหรอ
ใช่ครับข่มขู่เนี่ยอ่าข่มขู่ผู้เล่นผู้เล่นใหม่ด้วยครับประชาชนใหม่ด้วยเนี่ย
ได้แล้วพี่
เขาข่มขู่ว่าอะไรครับ
เขาถามผมว่าเขาถามผมว่ารู้จัก The Rock หรือเปล่าครับ
ทำไงดีผมบอกเขาจะพิสูจน์เขาก็บอกเอา
แล้วแล้วพี่ตอบไปว่าอะไรครับ
ทำไงดีครับ
ตอบว่าไม่รู้ครับ
แล้วเขาเขาทำยังไงต่อครับ
ผมก็ไม่รู้แล้วครับ
คือเขาข่มขู่ใครครับ
นี่ใครเลยครับนี่ครับคนนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวรอชุบ
เมื่อกี้ผมไล่อ่ะเขานั่งอยู่ในรถ
เดี๋ยวชุบขึ้น
ผมเลิกผมเพิ่งเลิกกับแฟนผมไม่รู้ควรทำยังไงดีครับเขาจะพิสูจน์อะไรนะผมบอกเขาจะพิสูจน์เขาก็บอกเอาสิตอนนี้ผมควรทำไงดีแล้วเราไปทำอะไรหรือเปล่าอะครับเราไปทำอะไรอะถึงถึงตัวเองต้องแบบไปพิสูจน์อะไรอะเราไปทำอะไรคุณต้องมีก่อนว่าคุณทำอีหยังมา คุณต้องมีอะไรอยู่อะ
ฮะ
เดี๋ยวกู
ทำเมียใหม่ท้องไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเขาเนี่ย คนที่ที่เปิด iHAVECPU อ่ะให้เขาเขาเล่นเขามี ที เอส ป่าวะเข้ามาใน ที เอส ได้ปะอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้หรือตอนเขาเลิกอะไรเงี้ยเดี๋ยวได้แม็กมาจะได้คุยกับเขา
บอกพี่เอสอะ
เขาได้ไปนอนก่อนนะพี่ก็นี่ไงเจ้าของอะพี่นอนอยู่เนี่ย
อ่างั้นก็เอสดึงเขามาในไลน์ก็ได้เดี๋ยวพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวคุยกับผมก็ได้พี่
อ่าได้ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวมาใหม่ออกไปก่อนนะ
อ๋อได้พี่พี่ครับได้ครับ
ไม่